สวัสดีค่ะหลานสาวเข็นศพลุงที่เพิ่งเสียชีวิตไปธนาคาร ทำเป็นว่าลุงป่วยจับมือร่างของลุงเซ็นสัญญา เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน หกเจ็ด เว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่ามีหญิงรายหนึ่งได้เข็นร่างของลุงตัวเองไปที่ธนาคารเพื่อขอทำสัญญากู้เงิน ขณะที่ร่างของลุงบนรถเข็นนั้นไม่หายใจแล้ว ตามรายงานระบุว่าขณะที่คอของคุณลุงพับลงตั้งไม่ตรง แต่หลานสาวพยายามตั้งคอขึ้น เธอใช้มือจับประคองไว้ เธอแกล้งทำเป็นกำลังคุยกับลุง บอกเขาเซ็นเอกสารเงินกู้ ต่อหน้าพนักงาน คุณลุงได้ยินหรือเปล่าคะ คุณลุงต้องเซ็นเอกสารนะ หนูเซ็นไม่ได้ เซ็นชื่อตรงนี้ และเลิกทำให้หนูปวดหัวได้แล้วค่ะ คือคำที่เธอแกล้งคุยกับร่างที่ไร้วิญญาณของคุณลุง เพื่อตบตาเจ้าหน้าที่ธนาคารว่าเขายังคงมีชีวิตอยู่นั่นเอง พนักงานธนาคารพูดว่า ฉันเห็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ใช่สิ่งถูกกฎหมาย ลุงดูไม่ค่อยสบายค่ะ ลุงหน้าซีดมากหลานสาวเอริก้าตอบกลับไปว่า ลุงก็เป็นปกติแบบนี้แหละ และพูดกับลุงว่าไม่สบายหรือเปล่า จะกลับไปโรงพยาบาลอีกไหม พนักงานธนาคารเริ่มสงสัย และบันทึกคลิปของทั้งคู่เอาไว้ ก่อนจะเรียกรถพยาบาลฉุกเฉิน สิ่งที่ช็อกที่สุดก็คือ ต่อมาหน่วยกู้ภัยยืนยันว่า ชายวัย หกสิบแปด ปีเสียชีวิตแล้ว ก่อนที่หลานสาวจะลากร่างลุงไปธนาคารด้วยรถเข็นนั่นเอง ตำรวจจับกุมเอริก้าข้อหาหลอกลวงและเปิดเผยว่าเธอพยายามจะกู้เงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หรือราวๆ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าสิบ บาทค่ะ ขอบคุณสยามนิวค่ะ